ครูนะผมเป็นวัด ที่ผมมาบวชนะครับผมพี่น้องที่ต้อมน้อยมาบวชเมื่อก่อนนี้ก็บวชวัดนี้นะครับ นิมนต์ครับพระครู อยู่นี่จักบอยู่นี่จักองค์ครับ สามนะครับ
ปีหกสิบห้าอย่างเก่าก็มาก็เอาคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรม ก็เอาโศกเอาไส้เอาโศกเอาลาภเอาเงินเอาทองเอาความอยู่เย็นเป็นสุขเอาความสุขความเจริญความสุขกายความสบายใจความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจงบังเกิดแก่แพ้วข้าวแสงทองพร้อมคณะ เนาะให้มีโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้อมน้อยสุภูสุคนพี่น้องสำหรับเช้านี้นะครับผม แล้วก็แม่ต้อมนะผมจะไป
สวัสดีค่ะ
สิไป อันเพ่นพี่น้องไปขึ้นเอ็นเฮ็ดเทือนเฮ็ดอันนั้น บุญก็ว่าได้นะครับ
สู่ขวัญ
สู่ขวัญแล้วก็เฮ็ด เลี้ยงพระเพลด้วยนะครับผมที่
เสียหน่วยเดียวไข่สิบสามหน่วย
นะครับที่ไอ้บ้านพักสำนักงานอันแสงทองฟินแลนด์พี่น้องนะครับกำลังเดินทางนะครับก็แม่ต้อมไปก่อนนะครับผมไอ้ยุ้ยกับน้องมากีดน้ำก้นไปนะครับอันนี้คือตอนนี้เขากำลังเดินทางก่อนนะครับ เดินทางก่อนนะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพบปะกันที่คุณนะครับ หน้าที่ผมก็คือเดี๋ยวจะไปรับพระอีกแต่ผมเดี๋ยวจะไปพบปะกันอยู่ สำนักงานพี่น้องนะครับครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมหมอหมอภาพมันมาหอดแล้วนะครับ ฮะ
สิมาหมอภาพจะได้เป็นบ้าเหรอ
เอาวันหมอภาพมันบ่
เอาของมาใส่
สุดสุดคือฮักด้วยวันวันหมอภาพมาแล้วสนอก
อย่างเขาจะสวดให้ว่าเป็น ว่าเป็น
โอ้วันหมอภาพมาหอดแล้วสนอก
เตรียมของมาใส่
โอ้อันเจ้าเฮ็ดมากบ่เนี่ยงามเลย
สร้างมาขึ้นสร้างมาขึ้น
อ๋อสั่งเงิน
สร้างแบบจวดจ้าเลย
บางงานแต่งบางงานแต่งข่อยสั่งไงเด้อ
ฮะ
งานแต่งข่อยสั่งไงเด้อ
โอ้ยฝ่าวหามือที่ล่ะงานแต่งงานแต่ง
บางงานแต่งข่อยสั่งไงเด้อว่าเฮ็ดงามเด้อเอาคุณคุณอาสวัสดีครับเอา โอ้นางฟ้า แบบแบบปิ้งมาได้เลยตัวนี้เมื่อวานยังอยู่หุ่นอยู่
จังไหนบ่ได้นอนเลยมื้อคืนเนี่ย
อ๋อ
มาหอดสาม
มากับแม่บ่ครับ
ตะเลิดเปิดเปิง
อ่ามากับแม่นี่บ่แม่สวัสดีครับ
ค่ะ
อันยุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มากับผู้สาว
โอ้บ้านบ้าน
ผู้สาวผู้สาวลำลูกกามากกับผู้สาวอุดร
นะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับผมพี่น้องรอรับพระมานะผมมาเอ นะครับ ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมสี่โมงครึ่งโดยประมาณเดี๋ยวจะไปรับพระนะครับ
ทางการใบสีสุขวันผูกคอต่อแขนให้เนาะเพื่อขอโศกขอไทยขอโศกขอลาภขอความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความเจริญความสุขกายความสบายใจความเจริญรุ่งเรืองที่ได้บังเกิดแก่คณะแพรวพราวแสงทอง พร้อมทีมงานเนาะก็ยินดีนำเพราะว่าพิธีในช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นปีละเทีย เนาะอืมปีละเทีย ปีหกสิบห้าอย่างเก่าก็มาก็เอาคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรม ก็เอาโศกเอาไส้เอาโศกเอาลาภเอาเงินเอาทองเอาความอยู่เย็นเป็นสุขเอาความสุขความเจริญความสุขกายความสบายใจความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจงบังเกิดแก่แพรวพราวแสงทองพร้อมคณะ เนาะให้มีโศกมีไส้ให้มีโศกมีลาภปีหกห้า คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเงินไหลน่องทองก็ให้ได้มา กินยาได้บกจกยาได้ลงยาได้บกเป็นหาดยาได้ขาดเขินวังสัพพการังนาขียันติให้เต็มดีคือเก่าเต็มดีคือเก่าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขอยู่ดีแม่งให้มีแต่ความสุขความเจริญความสุขกายความสบายใจความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดแก่แพ้วเท่าแสงทองเด้อให้มันหมานปีนี้ให้ได้เด้อปีหกสิบห้าครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตา จะอัมเหสัมภตังปุญญสัมภตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายาสีลังลาขันตุสัพพทาภาวนาภิลตาหุนตุภาขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสนะลักขังคันธา มิสัพพสุ สาธุ อยู่ดีมีแห้งเด้อแพ้วผ้าเด้อความทีมงานเด้ออ่าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขเด้ออ่าให้ทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองเด้อสุขภาพกายกับให้แข็งแรงอ่าหน้าที่การงานได้ก็แล้วแต่ไปลองไปล่ำ ผู้ใดได้ฟังไปได้ยินแล้วให้มีความมวลความสนุกสนานมวลซื่นหัวแซวให้ติดอกติดใจให้ติดอกติดใจกว่าปีหกสี่เนาะปีหกห้าให้มีโชคมีไส้มีโชคมีลาภเงินทองทองให้ได้มากินยาได้บกจกยาได้ลงยาได้บกเป็นหาดยาได้ขาดเกินว่างสัพพการังนาคียันติให้เต็มดีคือเก่าเต็มดีคือเก่าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห้งทำมาค้าขายหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีความสุขและโชคดีปีหกสิบห้าทุกท่านทุกตนจัตโรธรรมาวขันติอายุวันโน สุขังพลังสาธุ
สาธุ
เอาใครแน่บัด
มันมีใครซีน้อยกว่าใส่ตาอัน
จากบ้านออกจากบ้านจากตองดีกว่าของมาแต่คือเอาคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ความไปด้วยเจ้าแม่ท่อนี่เจ้าที่เจ้าทานเจ้าเฮียนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองโดยเฉพาะแม่ยาเทพเด้อลูกหลานมีที่บายสีสู่ขวัญสู่เขาตัวแต่แรงช่วงเช้าอีกจังหน่อยต้องเทศการทำสุกุถาอุทิศไปให้เนาะเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อความสุขความเจริญความสุขกายความสบายใจความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจงเกิดแก่ลูกแก่เต้าแก่ลูกแก่หลานก็ให้กดนี้
เออ ไม่ไม่ไม่เจ็บ จักหาผู้เฒ่าหรือว่าเด้ เจริญรุ่งเรืองเด้ อ คือ
สาธุ
ก็ให้กดนี้ก็ให้กดนี้
นะครับตอนนี้ก็เริ่มผูกข้อไม้ข้อมือกันนะครับผมให้ลูกๆเพิ่นกับด้วยกับผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกๆเพิ่นนะครับ ได้กันเยอะเลยนะผมทุกคนทุกคนนะครับ ทุกคนโอ้ลูกหลายปานนี่เบิดหลายบาทอยู่เด้อนี่ ผูกทุกคนนะครับผมพี่น้อง ให้ลุยผูก
ปีใหม่เนาะปีใหม่ปีนี้ก็มีแต่แต่ สิ่งดีๆเข้ามามีแต่ความสุขความเจริญอ่าแก่พี่น้องทุกคนเด้อสาธุ
ไปนั่งไหมอ่ะไปนั่งไปนั่ง ให้แม่ผูกให้ นั่งนั่งต่อเลย แต่นั่งต่อเลย คือพี่ไปผูกทางนี้นะเนี่ยผมเห็น อันนี้ต้องให้เราเนี่ยนี่
เศร้าบาทพ่อ คนเนี่ยเศร้าบาทพ่อ
พูดอะไรนะคือกลมหนาแท้ใครนะ
เออบุคคลลึกลับนั่นน่ะ
น้องน้ำตาลนะครับผมพี่น้องนะครับ เข้าไปแค่พี่เนื้อเข้าไป
ใครเห็นเจ้ากับเบื้องส่งเขาเห็นเขากับเบื้องส่งเจ้า
อย่าไปจับมือสาวเด้อวันที่มืองานนะ
แม่แข็งแรงแข็งแรงเลยครับ
ไปไหม
ไปแม่ครับ
เอาโทรศัพท์มาที่แม่ถ่ายให้เอาไม่ดี
ฟังนี่ห้วยฟังนี่ขายดีเลย
สถานีขายดีมากเลยค่ะ แกงให้อัน ผู้ติดตามอีหลาคำแห้ง อยู่เย็นเป็นสุข
ครับผมนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากไอ้สู่ขวัญนะผมจะหลังจากสู่ขวัญนะผมหลังจากสู่ขวัญไอ้ ทีมงานเสร็จนะผมพี่น้องเขาตอนนี้ต้อมน้อยกับสิไปรับพระนะผมหน้าที่ไปรับพระนะผมพี่น้อง ไปรับพระมาสันเพลนะครับ ผมพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางนะผมพี่น้องโอเคนะผมไปพบพอกันเลยหลังจาก ไอ้นี่แล้วนะครับ ผมกับสิสันเพลนะครับผมก็ไปรับพระ ไปรับไปส่งพระนะผมสันเพลแล้วก็สิเฮ็ดหน้าที่ต่อไปนะครับ ผมอีกหลายๆอย่างนะครับผม โอเคครับ เดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้มาหอดแล้วนะครับผม นี่นี่วัดขึ้นยาวสององค์ครับ ครับผมมารับวัดนะครับผมประมาณสามวัดเนาะสามวัดสี่วัดพี่น้องนะครับวัดละสององค์นะครับ นี่เลยครับ นี่สององค์มาครับ ครับผม นะครับตอนนี้ก็มารับนะ สอง มาเดินทางกันต่อนะผม วัดละสององค์นะครับ พี่น้อง เราจะเอาทั้งหมดเก้าองค์ครับวัดที่สองนะผมวัด วัดพระครูนะผม วัดพระครูนะผมเป็นวัด ที่ผมมาบวชนะครับผมพี่น้องที่ต้อมน้อยมาบวชเมื่อก่อนนี้ก็บวชวัดนี้นะครับ นิมนต์ครับพระครู อยู่นี่จักบอยู่นี่จักองค์ครับ สามนะครับ วัดกอกๆกับวัดนี้นักไฟเนี่ย พอดีเก้าครับอ๋อ ถมอันสามไหมครับนะ ถม อ๋อครับผม ตอนนี้จะออกแพ้วอีกน้ำอีกแค่แห้งหนึ่งครับจะบอกแพ้วอีก ครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็เหลือองค์สุดท้ายนะผมกำลังมานะผม นี่เป็นวัดหินเหล็กไฟพี่น้องนะครับวัดหินเหล็กไฟที่ผมที่มาอยู่ครับบวชอยู่วัดพระครูแล้วมาจำวัดอยู่นี่นะครับผมตอนที่มาบวชให้แม่ ให้ตอนนั้นนะครับเป็นกองบวชนะครับผม โอเคพี่น้องนะครับ เดินทางกันเลย นะครับเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วเรา เจอกันที่ สำนักงานกันเลยนะครับผมพี่น้อง ครับ มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องครับ บนพระครูนะครับผม ไปตามกันพี่น้องนะครับ ยอมปิดเองครับ อืมครับโป เก้ารูปนะครับ ครับ ไปย่าย ไปกัน เรียบร้อยนะครับ ไปย่ายไป
คัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
ครับหลังจากไปส่งผักมาแล้วพี่น้องมากินเขาวนะครับมากินเขาวมากินเขาวผู้ดีนะครับผมมากินเขาวพร้อมกันพร้อมตากันนะครับเพิ่นจงกลางไว้กินอยู่ครับพี่น้องนะครับนะครับเพิ่นได้กินเขาวครับ เพิ่นบ่สงสารล่ะเพิ่น นี่นะ
จงป่าไว้ให้โต
ไว้ให้เตรียมตัวว่างามโดด
สี่หาคนมึงที่ได้กิน
มามา
โอ้ก็เขาก็กินน้ำกันนี่ล่ะ
เออมาเบิดดอกซ้ำนี่ก็ได้ ซ้ำนี่ก็บ่เหลือได้ยังนี่ ดูหลังกับเบิดยังอยู่พี่น้องมาพี่น้องมากนะครับสุขทุกคนกินของร่วมกันแซ่บๆนะครับ
เบอร์ยังมากว่ะ
ข้าวก็เยอะแยะอยู่พี่น้องแต่เพิ่นกินเป็นส่วนหนึ่งกับมีข้าวไอ้ ราดแกงมีอะไรเยอะแยะพี่น้องนะครับหลายอย่างแต่เขาบ่อยากเขาอยากกินอันนี้สิ่งนี้นะพี่น้อง
ซิมซิงนี่แซ่บแซ่บ
เอาออกเนี่ยเขาว่าให้ยังไงแท้เอาออกนี่
จานบ่อิ่มไป
บัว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 
มีจานเดียว
เด็กๆก็มาที่เอาลูกๆเนี่ยที่เอาไปเนี่ย
พ่อหลานแห้งรอก็บ่มีรถ
บริจาคก่อนบริจาคก่อนลูก
สวัสดีจ้าก่อนลูก
มากินก่อนเนาะ
มาเด้อค่ะ
แซ่บบ่ป่า
ขออยากถ่ายคลิปนะครับพูดดีเดี๋ยว
ดีเลยกินปลาราดพริก
ฮะ
จงไว้นะต้อมแล้วอยากแล้วมากิน
แต่เบิ้งว่าเจ้าอยู่ไปยิ้มมาละเขาไม่กินดอก
นะครับเมื่อกี้นะครับแล้วว่าที่กินเขาวพี่น้องผู้ดีบอสเพิ่นมาซองประตูนะครับก็เลยบอกคนนิดๆหน่อยๆนะครับ พวกความปากความคอเพิ่นสั่งงานไปว่ากันไปพี่น้องนะครับก็เลยกินข้าวตอนพี่น้องนะครับกินข้าวบ่แซ่บโอเค กินข้าวกันมามามาเฮา
ไป
กินเบา
ครับพี่น้องมากินของกันครับผมแล้วเวียกแล้วงานกันบ่ได้เลยแล้วแล้วงานหนึง เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดงานหนึงกับคุณละครับเดี๋ยวเราต้องไปพอกันอยู่สนามอีกรอบหนึงนะครับเนาะ
ไม่ได้กินข้าวก่อนพี่น้องเอาจับไปแน่ไม่มีประโยชน์ด้วย อืมกินข้าวก่อน
ก็บอกให้ไปไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เปิดกล่องหลังไง
แล้วเห็นเลยผมเห็นยัง
ผมติดตก
เอาก่อนเอาก่อนล้างกันแน่ไปเนี่ย
เคยบ้านนี้มีแต่
เดี๋ยวใช้ไปคุดดินไหนให้เราดีกว่า
กระติ้วเลยใช่
จะต้องใช้ไปคุดดินไหน
ใส่เสื้อในใส่เสื้อในกางเกงใน
อย่าเบา กินข้าวอยู่ เห็นรถแกแก่อยู่บ่
เดี๋ยว เอ็ดเป็ดทั้งทางอ่ะเนาะ
เป็ดล้างเห็นบ่รถแกแก่
จะไปบอกไว้แหละเนาะเขาบอกมองที่ได้เก่งง่ายตัวละ
โอ้ย เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้เบิ่งเฮาแสดงงานเอิ้น
กินข้าวอยู่
เอฟซีไม่ไปบอกมาเลยใช่
กินโลดในห้องน้องน้องพ่อย
ตกตาคอ
มึงนะมึงนะ
มันเป็นหยังวะมันเป็นหยัง อย่าว่าหยัง บ่แม่น
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยพี่แม่ โอ้ยโอ้ยพี่เบิ่งเด้อบอลว่ากับเราโหดเด้
ไม่เคยไม่เคยทำทำไมไม่เคยตัดด้วยเอาเลยพี่ดี เลี้ยวเลี้ยวเนี่ยคลิปออกมาไม่เคยตัดเนี่ยใส่กันหนูได้ขายกันหนูได้
ขออย่างเดียว
กระซัง
ก็เป็นไฮไลท์นะแม่เด้อตัดช่วงหนานะมันนะ
หลังบ้านอยู่เขาสิเขาไปปีนหลังบ้าน เขามีหลังบ้านอยู่ใส่หกโมง
โม่ขาวเออ
เออมันเหลืองอีกเด้
โม่ขาว
เขียวแล้วมันเหลืองอีกคลิปเราเนี่ย จะอีซูมเป็นยังพอซูมโดน
เพื่อนเพื่อนของที่ของเพื่อนให้ให้
รูปแม่ของบอกรูปแม่ของบอกของปัญหาเรื่องของอ่ะ
อีเพื่อนแคบส่งไปเรื่องของเพื่อนส่งให้
เดี๋ยวส่งให้นะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นเนาะมีของ
บ้านยิงของได้หรอ
ได้ชุดกินแจ่วห่องบ่เอิดหมู
บีวะเข้ากินหรอ
ตามลูกเจ้าเนี่ย
เอามึงก็กินแจ่วห่องแม่นบ่
เพี่กินข้าวแล้ว
แค่ของแล้ว
เนี่ยขึ้นยังเนาะ
เอาเครื่องข้างบน
น้ำกินไม่บ่อย
นี่
ขอน้ำสักขวด มายัง คือเย็นเอาก็ได้
เจ้ากินระบาน้ำกิน
ฮะเข้าแล้ว
เอาแล้วกินน้ำทิ้งยังปากโป่ง
โอ้เดี๋ยวมันจะพ่อแล้ว
เนาะ บ่เป่า
มามาจากเบอร์สามสิบสี่สามอายุกับของมาสั่นเด็กสามสิบสองมาสั่นเด็กอายุสามสิบสอง
ไอ้
เนี่ยนะ
เบี้ยงขอจ้ะเบอร์เลย
สามสอง
เบอร์เอ็มบอกบอใส่ไหม
โอ้ใส่ L
ไม่แอล
ไม่เลย
เจ้าเสียหยังให้ข่อย
เรียสามสอง
เจ้าเสียเบอร์หยัง
เด็กอายุสามสอง
เอาค่ะอายุสามสองเนาะข่อยก็ได้สามสอง
โอ้ สามแปดละ
สองสอง
ไม่ไม่ต้องนะครับ
ขอแค่สีผิงตัว
แล้วต่อมาเนี่ย
เอา
เพิ่งได้กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนี่โอ้ยเพิ่งได้กินข้าว
เขาเศร้า
ข้าวเช้าเที่ยงที่นอนข้าวเที่ยง เอาไหม เพิ่งได้กินข้าวเช้าเที่ยง
แมนตอนนี้จักโมง
เที่ยง
เที่ยงบ่เดี๋ยว
แม่น เพิ่งกินข้าวพี่น้องนะครับ
ถาม
หลายอย่างตื่นตั้งเจ็ดโมง
ถามเบาหน้าหน้าเบิ้งขับยังไง
ก็เฮ็ดไอ้ สู่ขวัญนำมื้อเช้านี้นะครับก็ยุ่งยากหลายอย่างก็เลยเพิ่งได้กินนี่แหละพี่น้องก็เพิ่งได้กินข้าวส่งพระเพิ่งมาโอเค ขอบคุณ
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวเดียว
คุณนายเพนนะครับผม แม่เพนน้องพลอยครับผมไทยอันวิดีโอให้นะครับ
แม่เพน
ฮะ เออนั่นแหละเอาโลด
ลูกไปก็ได้เออน้องพลอยแม่พินค่ะขอบคุณค่ะ เบาหน้าหน้าตัวที่ใดแล้ว
ขอบคุณครับช่องต้อมลอยลอยลายที่
พี่
บาวน้ำมาขอสองน้ำนะครับ
พี่
พ่อเสียง
รอคลิปอยู่ครับคลิปนึง ได้นาทีเดียว
นี่เบื่อนี่
ตาม
นี่เบื่อยังบอก
โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็คือแบ่งเสือกันพี่น้อง อันนี้สีชมพูเนาะ
เพิ่นฝืนโตแห้งได้ยังนี่นะผู้น้อยๆแกว่าอยากได้เสือ
สีชมพูสีฟ้าพี่น้องนะครับ
ตัวใหญ่
สีฟ้า
มีสองสี
สวยนะคะ
เป็นทีมงาน
เป็นติ๊กอยู่สีฟ้า
ทีมงานที่จะถึงนี้
บอลแหล่ก็สีฟ้าด้วย
แหล่แหล่สีฟ้า
นี่แหละที่ก็เสือเสือเอาเอาหลังให้พี่น้องพวกเนี้ยเป็นสีกินตั้งไหน
แสงทองฟินแลนด์ครับนะคะ
นี่คือนี่แหละวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องนะครับพบพ่อกันเลยครับบริษัทหาดนะครับ
บ่เลยใส่หาดตารางบ่ต้องใส่
มวยทะเลเนี่ยมวยทะเลจะจับคู่มวยทะเลเนี่ยก็ไปทุกคนเลย เอามันก็มีมันก็มีเบิร์ดได้ล่ะ
โอ้ว่ายน้ำไม่เป็น
ให้ทุกคนหน้าโมเลิก
วายหน้าโบเปีย
จะรู้สึกก็มี
มันก็ได้เปียกตัว
ไม่เลิกจะก็มีอ้าวก็ตกตกน้ำทุกคนแหละ
แปดคู่คุณได้จอยแปดคู่ที่มา
ไอ้ยักษ์ต้องมาใส่กันไปก่อน
แมนมอ
มีเฮาอยู่แล้วที่เราแปลคู่ไหนมีเฮา
นี่เลยมาที่มาแปดคู่
ปากเสีย
ป้าดแปดคู่ทีมเฮามันจะคนทั้งหมดยังบ่ทันรู้
โอเคพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนกินของก่อนนะพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ตำน้อยรายล้านด้วยแล้วก็ทีมงานเราด้วยพี่น้องมาโนน่าชาแนลเพิ่นเพิ่นดังแล้วเพิ่นบ่ฝากอะไรดอกแล้วก็ทีมงานพาลุยแล้วก็โอเดียวชาแนลพี่น้องมีคนสองดังบ่ฝากเพิ่นเพิ่นจักคนชวนแล้ว
ว่าเราไปฝากมาแล้วแม่ดอกว่าสองดัง
ฝากฝากคือเก่าฝากน้องพ่อแม่เพชรน้ำ
รับที่จบไปที่นี้ก่อนพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ